ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ห้องน้ำเค็มเนาะพี่น้อง ห้องน้ำเค็มใหญ่ ทีมงานเป็นยกถาล่ะ อุปกรณ์ก็มีอัน เส้นหนึ่งพี่น้อง เอาด่างเส้นหนึ่งมากับ6 ศอก ให้ทีมงานลงไปยกถาแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้ มาลองเบิ่งพี่น้องหม่องนี้บ่ได้มาโดนแล้วห้องน้ำเค็มใหญ่พี่น้อง นี่ครับทีมงานกำลังยกอยู่ <laughs> เข้าแน่บ่
พอได้ นั่น
ปลาซิว
เนาะ ปลาซิวจั่งใดก็ดี
ปลาแปบ เอาก็ได้อยู่เด้อล่ะ
พอได้อยู่
ห้วยเอิ้นคุณตุ่มบ่
โอ้ยเขาเจ้าบ่กินปลาน้อย เขาเจ้ากินแต่ปลาใหญ่
ที่จริงยับไปยกอยู่หัวนั่นน่ะบ่ดีกว่าบ่ไปบ่ไปหัวนั่น
ใส่
นั่น
ทางพู้น
เดี๋ยวเอาหม่องนี้แล้วกันพี่น้องเดี๋ยวสิพาย้ายไปอีกหม่องนึงเห็นทำเลทองแล้วพี่น้อง เพิ่นใหญ่หนึ่งแล้วมาลงเหอะไว้อีกแล้ว <laughs> ลงเร็วๆเด้อเพิ่นใหญ่นั่นแล้วลงเหอะ ทีมงานว่าได้อยู่ปลาแก้วว่าซั่นเอ้าเอาไปให้ยายหมกให้กินอีก เดี๋ยวสิย่างไปสำรวจเบิ่งให้ดอกทางนั้น นั่นแหม่
เก็บอยู่เดะพี่น้อง
โอ้ยปลาแปบปลาแปบอันนี้ตัวนี้ ปลาแปบมันออกเพิ่งออกอันเพิ่งใหญ่แหมแม่นมาไข่ไว้แหม นั่นน่ะตัวนึงนี่แหม
ใส่เลย
นี่
ใส่
นี่ ต้องเอาทุกตัวด้วยพี่น้องมันตัวน้อยหลายก็ได้
กุ้งก็เอา
เอาแล้วเนาะไปเติมกันพอได้หมก
ได้บาทละ ขายอยู่เดะนี่ พู้น
ไข่แล้วเนาะ10 บาทก็ได้หมกแล้วพี่น้อง ผู้ใดมันยกก็มาเด้อน้ำขุ่นเอเล่เป็นตามีปลาคือหยังนี่ นั่น ปลาแก้วน้อย
เอาตายหลุดเบิดแล้ว โอ้ ตาบน้อย
คือบ่มาทางพี่เนี่ยทางเอาทางเลิกกว่ากันเอาทางที่มันเลิกกว่าน่ะแหม
ตาบน้อยโพดพี่น้อง
ว่าสิแก้ก็บ่มีเวลาแก้
มันมองมันสิถูกดี
บายไผสิไปได้ล่ะพี่แหม่มองพี่แล้วลองมึงเอาหม้องที่มันเลิกกว่าหม้องนี้
มองน้ำมันเลิก
ไคแน่เด้อพี่น้องบ่แดดตอนลงมาที่แรกก็ย่างมาแดดแดด
เอา ไปใส่เบิดละบัด
เด้เขาแหน่อยู่นะปลาขับของปลาหยังเอาโลด พวกมีแต่พวกปลาน้อย
เขาเจ้าเห็นเราเฮ็ดแล้วอยากหัว
เอาหัวตัวเนาะแล้วว่าโอ้ยสิขาดใจตายแล้วว่าพ่อใหญ่นั่น มาเฮ็ดจั่งซี้สิขาดใจตายแล้ว พ่อใหญ่หว่านแหเลาว่า
เอาพะแยงสอนเอาโลดติ
เอาเฮ็ดจั่ งใดซั้นน่ะ โอ๊ยๆๆๆเลาว่า
มันก็มักคนละแนวเนาะ เอาพะแยงสอนเอามันก็ได้อยู่นั่นล่ะ
เอ้าคือบ่ค่อยเข้าไปย้ายปะ พี่น้องบ่ค่อยเข้าแล้วเดะ
ย้ายไปไส
ย้ายหม้องที่มันได้มากที่สุด
ปลามันก็ลอยไปลอยมานำมันนั่นล่ะ สิให้มันลอยไปไส
อยู่ในหินนี่เป็นตามีปลาหลาดเนาะ ปลาคาบของกับปลาลูกมันเดะเดี๋ยวนี้
เอาแล่นมาแล้ว แล่นมาแล้วพี่น้อง
นั่น ย้ายไปย้ายมามันก็ได้ดีอยู่ มีแต่ลูกมันเนาะ
เห็นบ่บุตัวมันใส กล้องนะครับ
ปลาคาบของหลายเนาะ
ปลากระป๋องน้อย กุ้งก็ได้ ได้ซุแนว
เส้นเดียวหนึ่งเนาะ
หลุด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 เหี่ยเบิดแล้ว
น้อยโพดเนาะน้อยคักอีหลีปลาแก้วน้อยลูกปลาแก้วพี่น้อง ปลาแก้วว่าน้อยแล้วเดะ
น้อย น้อยกว่าปลาน้องเต่าอีก
ยามมายกใกล้ๆเหือพ่อใหญ่ <laughs> ห่าเที่ยปลาเลาแล่นลอยออกมาบ่
บ่
ปลาหยังปลาแก้ว
โอ้ยตายออกเบิดละ
กระตาบมันน้อยๆนึงเนาะ
เอา
เอาเขาเจ้าสิอยากเห็นปลาเนาะ เอามันหยังแดงๆน่ะหินมั้งเนาะนั่น
ใจเดี๋ยวนี้
หินมั้ง นึกว่ามันปลา
นั่น
ปลาแก้ว ตัวน้อยๆน่ะปลาหยังปลาแก้วน้อยเหรอ โอ้ปล่อยมันใหญ่ซะเป็นหยังล่ะ เสียดายเหลือโตน
เดี๋ยวมันก็ใหญ่คราวเดียว
ทีนี้บ่พ้นศาลเจ้าปู่เด้อบัดนี้พี่น้อง สงสัยสิได้ไปศาลเจ้าปู่อยู่ เพราะว่าอยู่หั้นปลากระแยงหลายแหม
อืม
ปลาหยังล่ะนั่น
อุ้ยแล่นเข้าไป
เข้าไป
ปลามณีแดง
ปลาสร้อยดอกดูพี่น้อง สร้อยดอกดูเอาออกมาให้เพิ่นแหน่บ่เอาออกมาให้เพิ่นแหน่บ่
แล่นเข้าไปเนี่ย โอ้เสียเวลา กินปลาน้อยไปซะก่อนพี่น้องปลาใหญ่ เพราะว่าบ่มีปลา นั่น
เอาคือหลายแท้เดี๋ยวนี้ พี่น้องหลายอยู่เดะนี่ อุ้ยปลาสร้อยน้อย อุ้ยลูกมันลูกปลาสร้อย
เอาออกจั่งใด
เอาออกมาจากอันนั้นให้มันได้ อึ๊บ
แง่เอาจั่งใด
รูอยู่ไสซั้น มีรูอยู่ไสมันเข้าไปได้จั่งใด สร้อยดอกดูพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้
เอาแล้วแต่
ไปแนวใดบุ ได้บาทละกรอบ
10 บาทหมก10 บาทหมกก็โอเคแล้ว ยก100เที่ย10หมกผ่าน
นั่น
ปลาสร้อยน้อย คือดีแท้วะได้ปลาสร้อยน้อยเอ้าปลามันนี่แดงไปไสล่ะ ออกแล้วเด้หั่น
ออกแล้ว ออกทางไหนบุ มันก้นขาดวะ
บ่ ก็สิซนก็สิหมุนออกทางไหนบุ
อุ้ยปลาแล่นกันนะ
น้ำทางล่างมันได้ปล่อยมาอยู่เนาะ
อุ้ย
ปลาแก้ว
เขาเจ้าตึกได้ปลาเป็นถ้วยเป็นถ้วยเขาเจ้าไปตึกอยู่ไส
ตึกหยังปลาแก้วเนี่ย มีอยู่ซั่นบ่
นี่ เบิ่งเนาะ บาดละเป็นถ้วย ตอนซ้อนนั่น
ปานนั้นก็ได้ขายพร้อมเนาะปานนี้ มีแต่ปลาขับของ
ปลาแก้วก็มี
คือแบงเทิงหุ่นปะหุ่นปะ อีกจักบาทหนึ่งซั่นเนาะ ยับเบิ่งหม้องใดคือก็ไปหม้องหั้นล่ะพี่น้อง เว้าถึงมันก็ได้เรื่อยๆอยู่เนาะ
ก็พอได้เก็บอยู่ ไป
โอเคย้ายกันเด้อพี่น้อง ขึ้นมาเทิงๆแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ลองให้เบิ่งซุหม้องเลย ทางล่างก็ไป มาเทิงๆบัด อิหยัง ปลาแก้วน้อยเหรอ
เอามันคือค่าตาตาตัวนี้
ตัวน้อยๆก็ยังคาติ ตกก็บ่ตกเนาะ
ครึ้มว่าซั่น มันต้องไปยกแถวๆ
โอ้ยลมบัวอยู่ <laughs> สิไปจั่งใดมันลม
เออมันหั้งลมนะ
พู้นปลาแก้วมันมีเรื่อยๆอุ๊ยแต่ว่าออกเบิดล่ะ
โอ๊ยออกนี่ มันอยู่นำตื้นๆเนาะ
อิหยังปลาแก้วน่ะบ่ พู้นมันต้องอยู่หน้าท่อพู้นคิดว่า
แม่น
เราย่างไปทางนี้เลยบ่ได้บ่
ทางใด
นี่แหล้วย่างไปทางน้ำ
ไปบ่เลย
บ่คันเราไปทางอันนั้นมันลมบัวลมบัวอยู่เว้ย
เออลมเลย ลมบัวลงเลยแหละ ไป
ก็เรื่อยๆมันบ่ได้หลายเดะมันเรื่อยๆ
เรื่อยๆซื่อๆ อีกบาทหนึ่ง จะไปยกเลย
ไส
อะไร
เขาเจ้ากั้นไว้เดะ
ใส่ ไว้เราบ่เข้าไปซั้น
บ
เอ่อกันไว้
กั้นบ่ให้น้ำไหล
บ่แล่นมาจากฝูงแหน่เนาะปลาแก้วก็ได้
อยากได้เป็นฝูงต้องไปหนองเต่า
อืม ไปไปหม้องนั้น
ย้ายกันเด้อพี่น้อง น้ำคือนิ่งแท้หม้องนี้ เอ้า หลายกว่าน้ำอันนั้นอีกบัดนี้
ปลาซิว
ปลาซิวปลาแก้ว หลายกว่าน้ำไหลอีก จั่งซั้นก็ไปยกหน้าท่อไปยังพู้น
เดี๋ยว
ยกไปยกมาสิได้จักหมกแล้วบุนี่
มุกเดียว มันบ่ได้แค่หลายปานใด ตื่น อีกบาทหนึ่ง ตื่นแล้วไปน่ะ
ง่ายกันเด้อพี่น้อง สะดุ้งคือเอียงแทะแลงซั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ยำขึ้นมาเทิงๆแบบนี้ เอาปลายังโดดออกนั่น อุ้ย
อุ้ยเป็นกระแยง
พี่น้องได้ฮอดปลากระแยงบัดตานี ห่วยคือ
อย่าพึ่งว่า มันก็เทียเรียก
เอาลงไปเลิกๆกันน่ะ
อุ้ยบ่
อุ้ยพี่น้องได้ปลากระแยงแหม
ถ้าปานนั้นก็เลิกแฮง
ได้กระแยงจังสิกินฮอดสันจับปูเด้ กล่องจับได้แล้ว พวกมันมายกสะดุ้งรีบไปจับด่วน กล้องจับได้ เย้ยตื่นแล้วจ้ะ เมื่อสักหน่อยสิได้ตะบาดแรกเนาะ
เออ
ซิ่วหางแดง เอาพี่น้องอีกบาทหนึ่ง ที่ง่ายมองแล้วเด้อบัดนี้อีกบาทหนึ่ง เอาบ่เก็บ อาเทียมีปากกันยัง
มาใส่ปลาหลาด
เป็นตะลายเนาะน้ำหลูน้ำหลืมนี่เนาะ
ตัวใหญ่แล้วล่ะมัน ปี
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจัดให้
อุ้ยตื่นแล้วพี่น้อง
โอ้ยปลาแก้ว สั้นลงมาเป็นอย่างคุณเพิ่งเต็มอยู่เอา
เบิดแล้ว
โอเค ครับพี่น้อง ก็ย้ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ทางอันห้องลำเข้มใหญ่นี่แหละก็ย้ายไปเรื่อยๆยกปลาแก้วพี่น้อง ก็พอได้อยู่พี่น้อง พอสองหมกบ่บุหรอวะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม นี่ครับก็มีคลิปยกสะดุ้งให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ ทีมงานกำลังปลดด่างแล้วพี่น้อง